ผมว่าทักษิณ ไม่ใช่แค่จะครอบงำเพื่อไทย ผมว่าทักษิณ จะครอบงำ กระบวนการยุติธรรม จะครอบงำทหาร แล้วตอนนี้ก็จะครอบงำแบงก์ชาติ จะครอบงำการเงินการธนาคาร ทำไม การเงินการธนาคาร ของประเทศไทยต้องแยกจากการเมือง เพราะ นักการเมืองประเทศไทยมันไว้ใจไม่ได้ มันขี้โกง 99.99% ของนักการเมืองไทยไม่ได้คิดจะมาเสีย สละ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ เสียสละ พวกนี้ไม่ยอมมาเสียหรอกครับ จะมาเอาอะไรครับ เอาเงิน เอาอำนาจนี่แหละครับ อำนาจไม่เท่าไหร่แล้วครับ ไอ้เงินนี่แหละ คือสิ่งสุดยอด คือเป้าหมายที่ หวัง สูงสุดของพวกนักการเมืองไทย ตั้งแต่เริ่มเลือกตั้งเข้ามาพวกนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตา จะมาเอาเงินครับ ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาเพื่อที่จะมาเสียสละเพื่อพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองหรอกครับ เพราะพวกเราอยู่กับการเมืองมาตั้งนานก็รู้ๆกันอยู่ โดยเฉพาะไอ้พรรค ที่พูดถึงกันทุกวันนี้ เชื่อใจได้ว่า ไม่ได้มาเสียสละ ประวัติการโกงกินความพินาศสันตโลของประเทศชาติ จนถูกขับถูกไล่ ถูกติดคุกกันเยอะแยะมากมาย ก็ไอ้พรรคนี่แหละครับ หลายคนบอกว่าหลายประเทศ อย่างญี่ปุ่น การคลังหรือการเงินเขา เชื่อมโยงกับการเมือง เชื่อมโยงกับนักการเมือง ใช่ครับ เพราะนักการเมืองญี่ปุ่น การเมืองญี่ปุ่นมันไว้ใจได้ เขามีคุณธรรมจริยธรรม แต่ในประเทศไทยไม่ใช่คนละเรื่องครับ ส่วนประเทศอื่นก็แล้วแต่นะ อาจจะเกิดความผิดพลาดของประเทศนั้นเอง แต่ผมยกเอาญี่ปุ่นที่เห็นชัดๆ ถึงเหตุถึงผลว่าเขาสามารถเชื่อมโยงกันได้ เชื่อมโยงกันระหว่างการเมือง นักการเมืองกับการคลัง การเงิน การธนาคาร เขาเชื่อมกันได้ แต่คนไทยไม่ได้ครับ เพราะขนาดไม่เชื่อมกันมันยังจะโกงกันเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ยิ่งมีปัญหายิ่งน่ากลัวและน่า ให้วิตกกังวล เรื่องนโยบายของพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย เรื่องเงินดิจิตอล แล้วก็เรื่องของ บิดาหน้าเหลี่ยม ซึ่ง มีคดีมากมายจนเป็นต้นเหตุ เป็นเหตุสำคัญที่จะทำให้พรรคเพื่อไทยเองก็จะไปไม่รอด ตัวเองก็จะไปไม่รอด ก็อาจจะพยายามที่จะทำอะไรเพื่อเข้าไปให้ถึงการเงิน สิ่งที่หวังปรารถนาไว้สูงสุด ของพรรคการเมืองและบุคคลที่ชื่อว่า ไอเหลี่ยม เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องออกมาคัดค้านต่อต้านไม่ให้เกิดการครอบงำ ทางการเมืองกับ พรรค กับการเงินการธนาคารไทยเจริญธรรมครับ